ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็ ห่างหายจากการทำคลิปนะครับ ถ่ายคลิปนานนานมากครับหลายเดือนนะครับ ก็ เนื่องจากก็ติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ติดเรื่องประกอบเครื่องนี่ครับ เจ้าตัวเครื่องดำนานี่ครับ ก็ ประกอบเครื่องยุ่งๆก็เลยไม่ได้ทำ เป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับ วันนี้ก็ พอดีก็ประกอบเสร็จไป3ตัวนะครับ ก็เลย ว่าจะทำคลิป เพื่อบอกนะครับ บอกเพื่อนๆพี่ๆที่ยังสนใจใน เครื่องดำนานะครับผม ก็ยังประกอบนะครับ ประกอบอยู่เรื่อยๆนะครับ ทำตามออเดอร์นะครับที่สั่งเข้ามานะครับผมก็ยังไม่ได้เลิกทำนะครับผม รอบนี้ก็มี สั่งมา3เครื่องก็ประกอบครบแล้วครับผม แล้วก็เตรียมจะจัดส่งนะครับ ว่าจะไปประมาณ วันอังคารวันพุธประมาณนี้นะครับผม ก็แถวแถว ภาคอีสานนะครับผมโซนแถวบ้านผมเลยนะครับโซนร้อยเอ็ดยโส นะครับ แล้วก็จะมีต่อเนื่องไปอีกนะครับ อีก5เครื่องนะครับผมก็หลายๆจังหวัดนะครับผม ก็ส่งชุดนี้ไป3เครื่องเสร็จก็ จะรีบมาประกอบอีกนะครับผม สำหรับใครที่ยังสนใจนะครับผม จะไม่ใช้ปีนี้นะครับ ก็หรือจะสั่งไปไว้ใช้ปีหน้าก็ได้นะครับผม ถ้าว่าตอนจะใช้ค่อยเอามันจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าผมยังทำคนเดียวนะครับผม ยังไม่มี รูปแบบเป็นโรงงานบริษัทอะไรนะครับผมสั่งมาก็ประกอบส่งนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะติดเครื่อง เทสระบบสักหน่อยนะครับผม <coughs> ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมการทำงานนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ทักมาสอบถาม พูดคุยสอบถามกันได้นะครับผม ก็ตามช่องทางที่แจ้งไว้นะครับผม เดี๋ยว test อีกนะครับ test ทั้ง3ตัวเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกตัวครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับก็ สนใจนะครับสนใจ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับตามช่องทางที่ให้ไว้นะครับผม คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผม
ไปยังไงบ้าง หยังก็ขึ้นง่ายบ่ไม่ยากลัดเลย ก็บ่หนักพี่แหละก็ยกจังซี่ ก็ยกทางพี่ก็ทางพี่ทางพี่มันหนักโพด